วันนี้ลมเย็นสบายมากครับ ลมเย็นสบายมาก อยู่ทุ่งนาตามเคย ครับ ดูขนาดเปลยังปลิวว่อนเลย เดี๋ยววันนี้จะเอา ไอ้โง่เนี่ยกลับบ้าน หรือไข่ดักปลา เป็นไข่ดักปลานะ ดูพริกผมดิ ปลูกก็เริ่มโตแล้ว เริ่มโตแล้วเนาะ พริกเขาเรียกพริกขี้หนูหรือพริกอันเนี้ย พริกขาว น่าจะใช่พริกขาวแหละ เพราะตอนเอามาต้นมันเล็กเราก็ไม่รู้ เขาให้เขาให้เบี้ยมาเนาะ เขาให้เบี้ยมันมา ปลูก ห้าหกต้น ปลูกห้าหกต้น ห้าหกต้นก็มีเนี่ยอยู่เนี่ย ยังไม่ได้กำจัดวัชพืชก็ปลูกให้มัน คุกคีกับไอ้พวกหญ้าพวกอะไรไปก่อน ให้ดูมันเป็นธรรมชาติไปก่อน ต้นนั้นก็โตแล้ว โตแล้ว ยังไม่มีเวลามา ดายหญ้า ปล่อยไปก่อน อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองสองต้นเนี่ยก็ปลูกใหม่แหละ นี่ก็เป็นผัก นี่ก็เป็นผักนะครับเนี่ย เนี่ย เขาเรียก ผักอีถอน แต่บ้านผมเรียกผักอีถอนนะ แต่ที่อื่นเขาเรียกผักอะไรผมไม่รู้หรอก แต่บ้านผมเรียกผักอีถอน ภาษาไทย ผักถอน ผักถอน พูดอีเดี๋ยวผิดอีกนะ ต้องบอกผักถอน พูดอีกเดี๋ยวไม่สุภาพ เดี๋ยว เอ ไอ บอกว่าผิด เดี๋ยวจะเด็ด คลิปเด็ดอะไรของเขาไม่ใช่หรอก ผมเด็ดผัก เด็ดผัก ผักถอนนี่ก็แจ่ว ไปแจ่วป่นปลาทู ป่นอะไรก็อร่อย นะครับ อืม ตอนนี้น้ำก็เริ่มลดเยอะครับ ดูระดับน้ำดิ ดูระดับน้ำลด ลดเพียบเลย หลังจากตักน้ำให้วัว ปล่อยน้ำ เอาน้ำในรางเต็มแล้ว ผมมันจะเดินท่ออยู่นะ เดินท่อน้ำไว้เวลาวัวกินหมดให้มันเติมเองอัตโนมัติเนาะ แต่ว่ารอก่อน ผมยังไม่มีระบบไฟเติมน้ำแทงเลย รอเจาะบาดาลเจาะอะไรก่อน ตอนนี้ฟางก็หมดก้อนหมดแล้ว ฟางก้อนเหลือไม่กี่ก้อน เหลือสองก้อน สามก้อน ก็เดี๋ยวรอฟางใหม่อัดเข้าเข้ามาก่อน นะครับผม อ่างอาบน้ำก็มีนั่นเนี่ย เอาไว้เวลา ร้อนๆนอนแช่เย็น <laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ